ที่ ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือนี่คืออุปกรณ์ ในการ แยกเหง้าอันที่หนึ่งได้แก่ ขอดูหน่อยครับ อันที่หนึ่งมีด มีดนะอันที่สองมีด ครับ มีด กรรไกรเล็ก กรรไกรเอาเนี้ยนั่งลง เอากรรไกรเล็ก อันนี้ก็คือกรรไกรขนาด ยี่ห้อเฟลโก้แข็ง นะครับนี่เป็นกรรไกรเล็กใช้สำหรับ ตัดลำขนาดเล็กต่อมาครับ เป็นกรรไกรขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย อันนี้หาซื้อได้ที่โซโล ยี่ห้อโซโลหาซื้อได้ตามร้านวัสดุทั่วไปนะครับต่อมาก็เป็นชะแลงครับชะแลง จะเป็น อันนี้ทำจากเหล็กอย่างดีอันนี้กรณีที่อันนี้คือจะปื้นจะใหญ่ เห็นไหมครับปื้นใหญ่ ไม่สูงมากอันนี้สำหรับ ไผ่ที่เหง้าใหญ่นะครับ สูงเมตรหนึ่ง อันนี้ อันที่สุดท้ายก็คือชะแลงยาวอันนี้เหมาะสำหรับที่กอที่อยู่ ใน ที่กอลำที่อยู่ในข้างในลึกๆอะครับ อันนี้ สูงเมตร 50อะครับ สูงเมตร 50ต้องใช้เหล็กแข็งนะฮะเพราะว่าไผ่เป็นไม้ที่เนื้อแข็งมากดังนั้นนะต้องใช้เหล็ก ปล้องอ้อย อย่างดีไม่งั้น ชะแลงจะ สู้กับ ความแข็งแรงของไผ่ไม่ไหว หลังจากดูอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับก็มาดู นี้ ที่เห็นกองอยู่นี้ก็คือ ไผ่ที่ขุดมาเพื่อจะแต่ง เหง้าก่อนนะครับ อันนี้เป็นไผ่ที่เราจะเอามาเพื่อแต่งเหง้า นะครับ แต่งเหง้าเสร็จ ก็จะเอาไปแช่ในน้ำยา เร่งราก ครับ อันนี้คือน้ำยาเร่งรากมาดู อันนี้ที่เราเตรียมน้ำยาเร่งรากอยู่ครับ นี่ครับ น้ำยาเร่งรากเราจะแช่อยู่ประมาณ1 ชั่วโมงเสร็จจากนั้นเราก็จะทำลงถุง ต่อไปครับ